ตอนนี้ทางช่องได้มีช่องทางติดต่ออีกช่องทางหนึ่งนะครับ เป็นช่องทาง Facebook Page ครับ ในชื่อว่าเกมเมอร์หัวเขียว เข้าไปติดตามกันได้ครับผม โดย ในเพจนี้ก็จะมี ลิงก์ต่างๆที่ผมจะแชร์ไว้ครับ ก็คล้ายๆใน YouTube นะครับ แต่ว่าในนี้มันจะถาม ในเพจนะมันจะสามารถถามแล้วก็ตอบกันได้คุยกันได้ง่ายกว่า ใน YouTube ครับ ยังไงก็ ฝากช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้อีกช่องหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกช่องทางหนึ่ง ที่จริงผมก็มีอีกช่องทางหนึ่งเป็นช่องทาง TikTok ครับ ช่องทาง TikTok ก็มีอยู่เหมือนกัน ผมก็พยายามที่จะลงคลิปอะไรสั้นๆให้ ดูกันง่ายๆครับ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นคลิป จักรยานซิ่งของผม หรือว่าอันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ DIY เกี่ยวกับลำโพงของผมครับ ก็ยังไงก็ เป็นอีกช่องทางหนึ่งแล้วกันครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับผม